สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ ผมได้ กลับมา ทำงาน ด้วยความห่วงใยและรับใช้พี่น้องคนไทยทุกคน เนื่องจากว่า เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยผม ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำหน้าที่ในฐานะอดีตนายก แล้วก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่จะต้องทำงาน รับใช้สังคม ให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็ ผมในปีใหม่นี้ก็เลยอยากจะขอให้กำลังใจกับ พี่น้องคนไทยทุกคนครับว่า ผมกลับมาแล้ว จะพยายาม ทำหน้าที่คนไทยและอดีตนายก เพื่อคนไทยทุกคนอย่างดีที่สุด เพื่อ ให้พวกเราได้พ้นจาก ทุกข์ที่เกิดขึ้นในอดีต โดยเฉพาะทุกเรื่องเศรษฐกิจ ทุกเรื่องยาเสพติดทุกเรื่องหนี้สิน และทุกแห่งการที่ เราตก ขบวน ทางเทคโนโลยีซึ่งอาจจะไม่ทันโลก เราก็จะช่วยกัน ให้ดีที่สุดผมทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ขอให้พี่น้องมีกำลังใจและเราจะก้าวไปด้วยกันอย่างมั่นคง ขอให้มีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับ